สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า
ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ดังต่อไปนี้ค่ะ
สภาพอากาศวันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฟ้าหลัวอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสยอดดอย หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสจากการตรวจวัดคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งโดยรวมอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพจากการเปรียบเทียบคุณภาพอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าในปีนี้คุณภาพอากาศในพื้นที่ส่วนใหญ่ดีกว่าปีที่ผ่านมาส่วนจุดความร้อนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ แปดร้อยแปด จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ สองร้อยแปดสิบ จุดเขตสปก ห้าสิบเก้า จุดป่าสงวน สามร้อยสามสิบแปด จุดริมทาง สี่ จุดพื้นที่การเกษตร เก้าสิบเอ็ด จุดชุมชนและอื่นๆ สามสิบหก จุดจากการเปรียบเทียบจุดความร้อนจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าจุดความร้อนในปีนี้ลดลงจากปีที่แล้วส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้พลตรีถนัดพลโกไสยเสวีรองแม่ทัพภาคที่สามในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้ามอบหมายให้หัวหน้าส่วนปฏิบัติการเป็นผู้แทนให้สัมภาษณ์ในรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือณสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ในเรื่องภารกิจหน้าที่และการปฏิบัติงานของหน่วยและมอบหมายให้รองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัดและระดับอำเภอรวมถึงรอยต่อระหว่างจังหวัดณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่อีกทั้งร่วมประชุมกับกรมควบคุมมลพิษและหน่วยงาน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนและทีมผู้วิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเขตพื้นที่เชียงรายเกี่ยวกับการพัฒนาแอปพลิเคชันบริหารจัดการเชื้อเพลิงหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่เจ็ดจัดกำลังพลลาดตระเวนป้องกันไฟป่าที่ฐานดอยหัวแหวนฐานหอดูไฟฐานปลายสองแง่ฐานหลักแต่งฐานหนองจึกฐานไตแรงและฐานด่านตรวจในสอยจังหวัดแม่ฮ่องสอนหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สามสิบห้า ร่วมกับจิตอาสาพระราชทานและส่วนราชการในพื้นที่ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินณบริเวณลำห้วยแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำณห้วยแม่ตีบ้านกลอเซโลอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนการประชุมวางแผนหาแนวทางแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวนหนึ่งครั้งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจการป้องกันแก้ไขไฟป่าและหมอกควันจำนวน ยี่สิบเอ็ด ครั้งดำเนินการควบคุมไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆจำนวน หก ครั้งสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน เก้า ครั้งลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน สิบสอง ครั้งฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศลดฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวน ห้า ครั้งและดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นจำนวน สี่ ครั้ง เราอยากเห็นธรรมชาติกลับมางดงามอีกครั้งมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อมและชีวิตไปด้วยกันเพียงหยุดเผาคุณช่วยได้ครับ